สวัสดีจ้า วันนี้ชบาชบาพามาชิมนะจ๊ะ
มะม่วงสามลูกนะคะ หนึ่งหมื่นวอนนะคะ วันนี้ ก็คิดประมาณ สามร้อยบาทเนาะหนึ่งหมื่นวอน ตกลูกละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ประมาณนะคะ ประมาณ เรทอัตราแลกเปลี่ยนก็ คือตอนนี้ ค่าเงินเกาหลีก็ อ่อนตัวหน่อยนะคะ เงินไทยก็แข็งหน่อย ก็อาจจะไม่ถึงสามร้อยบาทบ้านเราแต่ว่า ใช้เงินเกาหลีในปริมาณเยอะ อันนี้หนึ่งหมื่นวอนนะคะสามลูก อันนี้ก็ลูกหนึ่งก็ จะรับประทานนะคะ ก็เหลือไว้สองลูกนะคะ
มะม่วงที่เกาหลีนะคะ
เหลือไว้สองลูก
ก็ราคาก็จะ ประมาณนี้ค่ะ บางทีก็แพงกว่านี้นะคะ ราคาถูกกว่านี้ก็หายากมากเลย ก็มีให้ทาน นานๆที่จะได้ทานนะคะ พี่น้อง ที่จริงก็มีอยู่นะ แต่บางทีลูกหนึ่ง ตกลูกละเกือบสามร้อยบาทนะคะ ก็ได้ทานบ้างนะคะ ก็อยากทานก็ซื้อมาทาน แล้วก็ปีนี้ก็ยังไม่ได้ทานทุเรียนนะคะ ทุเรียนกำลังแพงอยู่ ชบาชบาก็จะไปจัดมาบ้างนะคะ รอให้ <laughs> ราคามันลง สักนิดนึง หรือว่ายังไงไม่ลงก็ต้องทานนะคะ เพราะว่า ปีหนึ่งจะได้ทานสัก ครั้งหนึ่งอะค่ะ ทุเรียนแต่มะม่วงนี่ก็ บ่อยครั้งอยู่นะคะ เพราะว่าราคาก็ พอจับต้องได้ แต่ทุเรียนเนี่ย ก็ต้องคิดหนักเหมือนกัน ถ้าจะซื้อกินบ่อยๆ ก็จะได้เป็นทุเรียนที่แช่แข็ง หรือทุเรียนแหนงดงนะคะ ที่จะ ราคาถูกหน่อย ถ้าจะทานทุเรียนสดนี่ก็ ค่อนข้างจะแพง แต่ก็ต้องจัดละค่ะ
มาทานมะม่วงกันพี่น้อง
ปีหนึ่งจะต้องได้ทานสักครั้งหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยว มา
นี่ไม่ได้เอาส้มมา
ทานด้วยกันนะคะท่านผู้ชม
นี่ค่ะ หวานดีเหมือนกันนะ ถึงจะลูกเล็กแต่ก็หวานนะ แต่ถ้าได้ทานกับข้าวเหนียวมูนก็คงจะอร่อยกว่านี้ อืม สามลูกหนึ่งหมื่นวอน หวานอยู่แต่หวานไม่มาก พอทานอยู่ มาทานด้วยกันค่ะพี่น้องท่านผู้ชม มะม่วงครั้งแรกของปี ปีใหม่เนี่ย ปี สองศูนย์สองสองเนี่ย เพิ่งทานนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ